นั่งอยู่ที่นี่นะคะครบขันธ์ห้า รูปขันธ์หนึ่งเวทนาขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่ง คนไปวัดเคยได้ยินค่ะแต่คนที่ไม่ได้ไปวัดเนี่ยใหม่แน่ๆเลย ให้ทราบว่าได้แก่จิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นถ้ามีแต่จิตเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะจิตจะดีจะชั่วเนี่ยมองไม่เห็น แต่เวลาที่มีรูปด้วยเนี่ยเราสามารถจะอนุมานได้ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากนะคะที่เราควรจะได้รู้จริงๆว่าคืออะไรและก็ทรงแสดงไว้ที่เป็นประโยชน์กับเราในชีวิตประจำวันนี้เอง ไม่ใช่ว่าต้องไปคอยให้เราเป็นทุกข์แล้วก็จะเอาธรรมะมาปลดเรื่องความทุกข์ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นขอตั้งต้นด้วยคำว่าธรรมะคืออะไร เมื่อกี้ก็ตอบกันไปพอสมควรแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงๆเพราะฉะนั้นการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคือตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง ซึ่งยากแสนยากนะคะแม้แต่เพียงจะคิดในขณะนี้ว่าอะไรมีจริง แค่นี้ค่ะคือการศึกษาธรรมะเนี่ยต้องค่อยๆเป็นปัญญาของเราเองค่อยๆคิดค่อยๆฟังค่อยๆพิจารณา แต่ถ้าเราตั้งต้นถูกเข้าใจถูกตั้งแต่ต้นเนี่ยตลอดทั้งสามปิฎกเราจะมีความเข้าใจถูกต้องโดยที่ว่าไม่สับสน ถ้าเรารู้ว่าธรรมะหมายความถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริงเราก็พิจารณาต่อไปอีกว่าสิ่งที่มีจริงเนี่ยต้องมีลักษณะปรากฏให้เห็นให้รู้ไม่ว่าจะเป็นทางตาขณะนี้มีจริงๆกำลังปรากฏปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงทางตา ทางหูเสียงปรากฏพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงเสียงจริงสภาพที่ได้ยินจริง ทุกอย่างที่มีจริงเนี่ยค่ะทรงตรัสรู้และทรงแสดง ความสุขของเราในวันหนึ่งวันหนึ่งเกิดจากอะไรบ้างคะ ตาเห็น สิ่งที่พอใจ หูได้ยินเสียงที่พอใจ จมูกได้กลิ่นที่พอใจลิ้นลิ้มรสสิ่งที่พอใจกายกระทบสัมผัสกับสิ่งที่พอใจใจนึกคิดในเรื่องที่เป็นสุข เนี่ยค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งเราแค่นี้เอง แต่ทรงตรัสรู้นะคะว่าตลอดชีวิตไม่ว่าทุกภพชาติเนี่ยก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แหล่งที่เกิดของสุขและทุกข์เนี่ยนะคะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริง และสิ่งที่มีจริงที่เป็นธรรมะเนี่ยค่ะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย นี่ค่อยๆเข้าไปถึงความหมายของคำว่าอนัตตา ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราบังคับบัญชาไม่ได้ ซึ่งเป็นคำสอนซึ่งสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะอย่างเสียงเนี่ยค่ะ คนที่หูหนวกไม่ได้ยิน แต่คนที่มีโสตประสาทะจึง ได้ยินนะคะเมื่อเสียงกระทบ ถ้าเสียงไม่กระทบหู จิตได้ยินไม่เกิดเสียงก็ไม่ปรากฏ นี่แสดงความเป็นอนัตตาแล้วว่าไม่มีใครบังคับอะไรได้เลยสักอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตั้งแต่ขณะเกิดจนกระทั่งขณะตาย เป็นสภาพธรรมะทั้งหมดและเป็นอนัตตาคือไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ขณะเกิด มีใครรู้ไหมคะว่าจะเกิดในโลกนี้เป็นคนนี้มีญาติพี่น้องอย่างนี้มีวงศาคณาญาติมีทรัพย์สินเงินทองมีเพื่อนฝูงมีการสูญเสียลาภยศสรรเสริญสุขยังไงไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เลย และขณะนี้วันนี้เนี่ยค่ะกำลังเป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้ไม่มีใครรู้เลย อะไรจะเกิดขึ้นนี่คือความหมายของอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาทั้งสิ้น ขณะนี้กำลังเห็น เป็นธรรมะ เพราะเป็นสิ่งที่มีจริง แต่ยังไม่รู้ความจริงของเห็น ถูกไหมคะ เห็นมีแต่เคยเป็นเราเห็น แต่ต่อไปเนี่ยจะรู้ว่าเห็นเนี่ยไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นไม่ใช่เราเห็นเป็นอะไรตอนนี้เราตอบตามที่เราฟังเมื่อกี้นี้นะคะง่ายๆว่าเห็นเป็นธรรมะ ถูกไหมคะ เป็นหรือเปล่าคะธรรมะเห็น ถ้าธรรมะหมายความถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริง คำนี้ตายตัวไม่เปลี่ยนเลย เวลาที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรมะเนี่ยในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่า พระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองหมายความว่าเมื่อทรงแสดงว่าเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยน จะไม่เปลี่ยนว่าธรรมะเป็นอัตตาเป็นของเราหรือว่าบังคับบัญชาได้จะไม่มีในพระไตรปิฎกแต่ว่าทุกอย่างที่เป็นธรรมะก็เป็นธรรมะจริงๆใช้คำว่าธรรมะ ทางโลกนะคะมีคำว่าธาตุธาตุทอทงสระอาตอสระอุทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคะพอบอกว่าเป็นธาตุเนี่ยอย่างธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยเป็นของใครหรือเปล่า หรือว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆมีลักษณะเฉพาะของสภาพธรรมะนั้นๆเพราะฉะนั้นคำว่าธรรมะก็มาจากคำว่าธาตุหมายความถึงเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะชั่วขณะที่ปรากฏ ชั่วขณะที่ปรากฏจริงๆขณะนี้เสียงกำลังปรากฏ จริงเมื่อไหร่คะ จริงเฉพาะเมื่อกำลังปรากฏหมดแล้ว ไม่มีอีกแล้วจะไปหาที่ไหนอีกก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงเนี่ยจริงเฉพาะที่กำลังปรากฏ ถ้าศึกษาธรรมะต่อไปเนี่ยจะเห็นว่าจะขยายทุกคำนะคะที่ทรงแสดงไว้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น และก็เป็นชีวิตประจำวันจริงๆซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าตัวของเราซึ่งเคยยึดถือว่าเป็นเราเป็นตัวตนเป็นโลกที่กว้างใหญ่เนี่ยแท้ที่จริงก็เป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละชนิด เวลาที่พูดถึงธรรมะเนี่ยนะคะควรจะได้ทราบก่อนตั้งแต่ต้นว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ แต่ธรรมะเนี่ยมีลักษณะที่ต่างกันนะคะเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือสภาพธรรมะอย่างหนึ่งนะคะมีจริงๆอย่างเสียงเนี่ย เป็นความดังหรือความกังวานของปฐวีคือสภาพที่แข็ง ถ้าสิ่งที่แข็งกระทบกันเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงแล้วก็ดับ เสียงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่รู้อะไรเลยไม่ใช่สภาพรู้จำไม่ได้หิวไม่ได้โกรธไม่ได้ สิ่งใดๆที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นในทางธรรมะใช้คำว่ารูปหรือรูปธรรม เพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยค่ะต้องออกเสียงคำสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นเป็นรูปะหรือว่าถ้ารวมกับธรรมะก็เป็นรูปธรรม รูปธรรมเป็นสิ่งที่มีจริงไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเสียงเป็นบุญไม่ได้กลิ่นเป็นบุญไม่ได้รสเป็นบุญไม่ได้อ่อนแข็งเป็นบุญไม่ได้ แต่มีธาตุอีกชนิดหนึ่งในขณะนี้กำลังมีด้วย ธาตุชนิดนั้นเป็นสภาพซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด รู้ที่นี่หมายความว่ารู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏให้รู้ เช่นเสียงที่จะบอกว่ามีเสียงก็เพราะเหตุว่ามีธาตุอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นสภาพที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องได้ยินเสียงสภาพนั้นคือนามธาตุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงที่เป็นธรรมะเนี่ยค่ะมีสองลักษณะที่ต่างกันเป็นประเภทใหญ่ๆคือประเภทหนึ่งเป็นรูปธาตุอีกประเภทหนึ่งเป็นนามธาตุ รูปธาตุเนี่ยค่ะรู้อะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้นแต่นามธาตุเป็นธาตุซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่กำลังปรากฏให้รู้เช่นทางตา กำลังเห็นเห็นมีจริงๆเห็นไม่ใช่แสงสว่างเห็นไม่ใช่สีสันวรรณะที่ปรากฏภายนอก แต่เห็นนะคะที่ใช้นามธาตุคือไม่ใช่รูป โดยประการใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่เป็นสภาพที่สามารถจะรู้สามารถที่จะเห็นสามารถที่จะได้ยิน สามารถที่จะได้กลิ่น สามารถที่จะจำสามารถที่จะคิดนึกสามารถที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆเหล่านี้เป็นนามธาตุ ต้องแยกธรรมะออกเป็นสองฝ่ายนะคะคือรูปธาตุกับนามธาตุ เพราะฉะนั้นบุญเป็นรูปธาตุไม่ได้นะคะแต่บุญเป็นนามธาตุ เป็นสภาพของนามธาตุ ที่เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ ขณะนี้มีรูปไหมคะ ในห้องนี้มีรูปไหมคะ มีมีนามไหมคะ มี ถ้ามีคนตายอยู่ที่นี่มีแต่รูปแต่นามไม่มี คือไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึก เพราะฉะนั้นสภาพต่างๆเหล่านั้นแยกออกจากรูปเป็นนามธาตุทั้งหมด หิว เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมคะ ค่ะหิวเป็นนามธรรมหรือเป็นนามธรรมเห็นไหมคะ โกรธ ค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าใจได้ธรรมะเนี่ยค่ะไม่ว่าในโลกนี้นะคะในเทวโลกในพรหมโลกโลกไหนๆในจักรวาลไปจนถึงพระจันทร์พระอังคารดาวพฤหัสก็มีสภาพธรรมะเพียงสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรม จะมีอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากนี้ ไม่มีนะคะแต่ความหลากหลายความละเอียดของนามธรรมกับรูปธรรมเนี่ยค่ะมากจริงๆโดยที่ว่าสำหรับนามธรรมเนี่ยนะคะก็มีสองอย่าง ไม่ใช่มีอย่างเดียวนะคะนามธรรมอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะคือจิต นามธรรมอีกอย่างหนึ่งคือเจตสิกสองอย่างนะคะ รูปธรรมไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้น เสียงเมื่อล้านปีมีไหมคะ ล้านปีก่อนมีเสียงไหมคะ รูปในอดีตเป็นรูปตลอดคือไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเสียงในอดีตเสียงในปัจจุบันเสียงในอนาคตก็เป็นรูปธรรม แต่นามธาตุหรือนามธรรมเนี่ยก็คือ จิตหนึ่งเจตสิกหนึ่ง ความต่างกันของสองอย่างก็คือจิตเนี่ยนะคะ เคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะ ขณะนี้มีจิตไหมคะ มีแน่นอนนะคะ มีวิญญาณไหมคะ จิตกับวิญญาณต่างกันหรือเหมือนกันคะ มีคำตอบนะคะที่ถูกครั้งแรกก็คือว่ามีจิตถ้าถามว่าวิญญาณมีไหมบอกมีก็ถูกอีก แต่พอถามว่าจิตวิญญาณต่างกันหรือไม่ต่างกันถ้าตอบว่าต่างกันเนี่ยผิด เพราะเหตุว่าคำว่าจิตหรือคำว่าวิญญาณคำว่ามโนคำว่ามนัสคำว่าหัตถยะ เป็นชื่อหลายๆชื่อของธาตุรู้หรือสภาพรู้นั่นเอง จะเรียกว่าจิตก็ได้เหมือนอย่างผู้หญิงเนี่ยค่ะเรียกนารีได้ไหมคะ เรียกสตรีได้ไหมคะ เรียกกุมารีได้ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจิตก็เหมือนกัน เรียกวิญญาณก็ได้เรียกมโนก็ได้เรียกมนัสก็ได้ หมายความถึงสภาพที่มีจริงในขณะนี้มีจริงๆให้พิสูจน์ธรรมะที่ทรงแสดงว่าทรงตรัสรู้ความจริง ว่าจิตเนี่ยเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ นี่คือจิตค่ะ เวลาที่ทุกคนพูดเรื่องจิตเหมือนรู้ เวลาที่ทุกคนใช้คำว่าวิญญาณก็เหมือนรู้นะคะ แต่ความจริงยังไม่ได้รู้ถ้าไม่ได้ศึกษา แต่ถ้าศึกษาแล้วจะทราบว่าจิตมีจริงนะคะ ขณะที่กำลังเห็นนี้เองค่ะ กำลังเป็นจิตชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ลืมไม่ได้เลย สภาพธรรมะใดๆก็ตามที่เกิด มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดแล้วดับทันที ไม่มีสักอย่างเดียวค่ะ ซึ่งยั่งยืนถาวร เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าขณะที่ได้ยินเป็นจิต เพราะว่าเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งในลักษณะของเสียงที่ปรากฏ เสียงมีตั้งหลายเสียงฟังนะคะ ต่างกันใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เสียงอย่างนี้เสียงนั้น จิตเป็นสภาพที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งลักษณะต่างๆที่ปรากฏให้รู้ เนี่ยตัวจิตกำลังรู้เสียงต่างๆ แต่เจตสิกมีถึงห้าสิบสองชนิด ความติดข้องต้องการหรือโลภะเป็นเจตสิกชนิดหนึ่ง ความโกรธเป็นเจตสิกชนิดหนึ่ง ขณะที่ได้ยินนะคะ ก็มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเจ็ดชนิด อย่างน้อยที่สุดเจ็ด แต่ถ้าเป็นอกุศลจิต จิตที่ไม่ดีจะต้องมีเจตสิกฝ่ายไม่ดีเนี่ยเกิดร่วมด้วยอีก ถ้าเป็นจิตที่ดีที่เราจะมาถึงคำว่าบุญเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วย และโสภณเจตสิกเนี่ยมียี่สิบห้าชนิด เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเราศึกษาธรรมะนะคะ เราจะรู้จักสภาพจิต ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นเรา แต่ความจริงก็คือจิตประเภทต่างๆ ที่เกิดดับสืบต่อ ตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะว่าถ้าไม่มีจิตเกิดก็จะไม่มีสัตว์ที่มีชีวิต ไม่มีคน ไม่มีเทพ ไม่มีอะไรหมด ก็มีแต่เพียงรูปธรรมอย่างเดียว แต่ที่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นบุคคลต่างๆ เพราะมีจิตเกิด แล้วก็จิตก็เกิดดับสืบต่อ ตั้งแต่เกิดจนตาย ตายคือขณะสุดท้ายของชาตินี้ เป็นจิตประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดและดับก็จะทำให้สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ จะกลับมาเป็นบุคคลนี้อีกไม่ได้เลย ธรรมะเราทราบแล้วว่าหมายความถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมด จะมองเห็นหรือไม่มองเห็นถ้าสิ่งนั้นมีจริงสิ่งนั้นเป็นธรรมะ และก็ธรรมะก็เป็นรูปธรรมกับนามธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยค่ะ มีลักษณะให้รู้ ปรมะกับอัตถะกับธรรมะเป็นปรมัตถธรรม อัตถะคือความหมาย ถ้าสิ่งนั้นไม่มีลักษณะเฉพาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำที่จะอธิบายความหมายให้เข้าใจว่าหมายความถึงอะไร แต่เพราะเหตุว่าธรรมะแต่ละอย่างเนี่ยค่ะมีลักษณะเฉพาะของสภาพธรรมะนั้นๆเป็นอัตถะเป็นความหมายในลักษณะนั้น เช่นกลิ่นเนี่ย พอพูดถึงกลิ่นเราจะนึกถึงสภาพที่เราสามารถที่จะรู้ได้ทางจมูก หอมหรือเหม็นกลิ่นดอกไม้กลิ่นแกงส้มกลิ่นแกงเผ็ด นี่คือสภาพธรรมะที่มีลักษณะเฉพาะของตนของตน เสียงดนตรีเสียงคนเสียงนกก็มีลักษณะเฉพาะของเสียงนั้นๆเป็นอัตถะเฉพาะของธรรมะนั้น ใช้คำว่าปรมัตถธรรม ความว่าธรรมะที่มีลักษณะเฉพาะของตนของตนนั้นเป็นปรมหรือปรมะยิ่งใหญ่เพราะไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้เลย เสียงเนี่ยค่ะจะเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นได้ไหม ให้รู้ทางตาได้ไหมคะให้รู้ทางจมูกได้ไหมต้องรู้ได้ทางหู เพราะฉะนั้นลักษณะของเสียงโดยเฉพาะก็คือว่าเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงแต่ต้องกระทบกับโสตประสาทะเท่านั้นจึงปรากฏ กับจิตซึ่งกำลังได้ยินเสียง เนี่ยค่ะก็เป็นสภาพที่เป็นปรมัตถธรรมเพราะเหตุว่าไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆได้เลย และอีกคำหนึ่งถ้าได้ยินคำว่าธรรมะและก็ปรมัตถธรรมจะได้ยินอีกคำหนึ่งคืออภิธรรม เวลาที่พูดถึงพระไตรปิฎกเนี่ย มีพระวินัยปิฎกหนึ่งพระสุตตันตปิฎกหนึ่งพระอภิธรรมปิฎกหนึ่ง พระวินัยปิฎกก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับข้อประพฤติปฏิบัติของเพศบรรพชิต แต่ก็มีธรรมะด้วย ถ้าไม่มีปรมัตถธรรมไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่ต้องมีพระวินัย แต่ว่าเพราะเหตุว่ามีกิเลสมีโลภะมีโทสะที่ทำให้กายประพฤติในทางที่ไม่ดี วาจาประพฤติไปในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเพศบรรพชิตซึ่งหมายความถึงสละความไม่ดีก็จะต้องมีระเบียบสำหรับประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาซึ่งกำจัดวินัยนี่แปลว่ากำจัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองที่จะทำให้เกิดความประพฤติทางกายทางใจที่ไม่ดีก็เป็นปรมัตถธรรมทั้งหมดถ้าไม่มีปรมัตถธรรมไม่ต้องมีวินัย พระสุตตันตปิฎกเนี่ยค่ะทรงแสดงสภาพธรรมะไม่ใช่ไม่มีธรรมะในพระสูตร แต่เป็นเรื่องราวที่สนทนากับบุคคลต่างๆด้วยเรื่องต่างๆมีท่านพระอานนท์มีท่านพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะมีท่านพระมหากัสสปะทรงแสดงธรรมะที่พระวิหารเชตวันที่พระวิหารเวรุวันกับใครที่ไหนก็มี ธรรมะที่ทรงแสดงกับบุคคลเป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆเป็นพระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎกเป็นเรื่องของธรรมะล้วนๆซึ่งเป็นปรมัตถธรรมเป็นอภิธรรมะ ในบรรดาพระธรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นความหมายเหมือนกันเลยนะคะถ้าใครรู้จักธรรมะก็คือรู้จักปรมัตถธรรมรู้จักอภิธรรม ซึ่งต่อไปนี้ถ้าพูดถึงสามปิฎกเนี่ยเข้าใจได้เลยใช่ไหมคะว่าปิฎกที่หนึ่งคืออะไรปิฎกที่สองคืออะไรปิฎกที่สามคืออะไร ปิฎกที่สามเนี่ยไม่มีชื่อเรื่องราวบุคคลเลยไม่มีท่านอนาถบิณฑิกะไม่มีวิสาขามหาอุบาสิกาไม่มีพระนครสาวัตถีไม่มีกรุงพาราณสี แต่เป็นเรื่องธรรมะล้วนๆที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นี้คือจิตหนึ่งเจตสิกหนึ่งรูปหนึ่งอีกอย่างหนึ่งซึ่งจริงเป็นปรมัตถธรรมคือนิพพาน เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะมีสี่ คือจิต เจตสิกรูปนิพพาน ไม่มากเลยแค่สี่ จิตหนึ่ง เจตสิกหนึ่งเข้าใจแล้วรูปหนึ่งจะเป็นกี่ประเภทก็ตามหยาบละเอียดยังไงใกล้ไกลภายในภายนอกก็คือธรรมะประเภทนั้นๆส่วนธรรมะ คือนิพพาน เป็นปรมัตถธรรม ด้วยเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย จะ ปรากฏกับเฉพาะปัญญาที่ได้อบรมถึงกาละที่สามารถจะประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานเท่านั้น ปัญญาระดับนี้ไม่สามารถจะประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานได้แต่เป็นธรรมะที่มีจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทราบปรมัตถธรรมสี่โดยสังเขป เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้นี้ยังอยู่ที่บุญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยค่ะได้แก่จิตและเจตสิกที่ดีงาม ไม่ใช่วัตถุเลย ไม่ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นจิตเจตสิกแต่ในภูมิที่มีขันธ์ห้าที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ คือมีรูปธรรมกับนามธรรมเนี่ย ขันธ์ห้าได้แก่ขันธ์หนึ่งเป็นรูปได้แก่รูปขันธ์อีกสี่ขันธ์เป็นนามธรรมคือจิตเจตสิก เพราะฉะนั้นในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยเรามีรูป ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่นะคะครบขันธ์ห้า รูปขันธ์หนึ่งเวทนาขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่ง คนไปวัดเคยได้ยินค่ะแต่คนที่ไม่ได้ไปวัดเนี่ยใหม่แน่ๆเลย ให้ทราบว่าได้แก่จิตและเจตสิก เพราะฉะนั้นถ้ามีแต่จิตเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะจิตจะดีจะชั่วเนี่ยมองไม่เห็น แต่เวลาที่มีรูปด้วยเนี่ยเราสามารถจะอนุมานได้จากกายและวาจา ถ้าจิตที่ดีเกิดขึ้นกายดีวาจาดี ซึ่งบุญเนี่ยมีทั้งหมดถึงสิบอย่าง ไม่ใช่เพียงทานการให้อย่างเดียว
อยากให้อาจารย์เปรียบเทียบระหว่างสองบุคคลที่เขาทำบุญนะคะ คือบุคคลแรก อยากให้อาจารย์ขยายความว่าสองคนเนี่ย